แล้วจะทำยังไง เพราะงั้นวันนี้พี่น้องจะเรียนศาสนาต้องเลือกโต๊ะครูด้วยเลือกฟังไม่ใช่เอาใครก็ได้ เพราะอะไร ฟังออกไหมใครเรียกร้องไปสู่ซุนนะห์ใครเรียกร้องไปสู่บิดอะห์ใครเรียกร้องไปสู่ สายกลางสายกลาง ถูกก็ไม่ว่าผิดก็ไม่ว่ากูก็ยังของกูอย่างเนี้ย ฮะ มันหลายแนวนี่มันหลายแนว เพราะงั้นแล้วเราล่ะจะเอาแนวไหนอ่ะเอาแนวไหนเราจะออกจากดุนยากันแนวไหน กัดซุนนะห์ยันตายกัดบิดอะห์ยันตายหรือกูก็อึมครึม อะไรก็ไม่รู้ยันตายจะเอาไหน มันอยู่ที่ตัวเรา เพราะงั้นชีวิตจะดีได้ ต้องมีอิสลามนี่ต้องถามว่าอิสลามอย่างไงอาจารย์มูฮัมหมัด จะเอาอิสลามยังไงมาใส่ตัวมาใส่เป็นอะกีดะห์ของเราอิบาดะห์ของเรา จริยามารยาทของเราจะเอายังไงหรือจะเอาอะไรก็ได้ คำพูดที่ว่าอิสลามสายกลางเนี่ย ไม่ใช่กลางอย่างที่ใครต่อใครเขาว่ากันนะอิสลามไม่มีคำว่ากลางระหว่างถูกกับผิด ถูกก็ไม่ว่าผิดก็ไม่เอาถ้ากลางอย่างเงี้ยกลางระหว่างถูกกับผิดนะมันไม่ใช่อิสลาม ไอ้ที่กลางเนี่ยคืออิสลามอย่างที่อัลลอฮ์ให้นบีมาประกาศนั่นคือ อยู่ระหว่างกลางแล้วไม่ตึงไปแล้วก็ไม่หย่อนไป สิ่งที่นบีมาประกาศนั้นคือสิ่งที่อยู่ตรงกลางอย่างถูกที่สุดอย่างดีที่สุดแล้ว ไม่ใช่ไปกลางอย่างเราคิดเองมาตรฐานของเรา กูเป็นกลางว่ะเรื่องศาสนาเป็นกลางระหว่างถูกกับผิดได้ไหม ได้ไม่ได้ กูเป็นกลาง เรื่องศาสนา มันต้องเลือกอะไรเลือกอย่างถูก อยู่ตรงกลางระหว่างถูกกับผิดไม่ได้